ขอเจริญพร เวลาช่วงมีไข้ ก็ได้ฟ้าทลายโจร ซึ่งเขามีรสชาติเนี่ยขมมากๆ คือบอกว่าขมยิ่งกว่าบอระเพ็ด ขมกว่าบอระเพ็ดมาก นะหลายเท่า แต่เขาก็ทำให้อาการไข้เนี่ยบรรเทาลงแบบข้ามคืน แบบเจ็บคอแบบเนี้ย นะช่วงที่เจ็บคอ เยอะๆนะ เนี่ยเดี๋ยวก็ต้องฉันจนหมดนี้ แต่เดี๋ยวคุยก่อนว่า เวลาพอ ฉันบรเพชรไปฉัน ฟ้าทลายโจรไป ก็บอกว่า ความขม ก็มาพร้อมกับ ขมจริงๆ ความขมมาพร้อมกับ การรักษาโรค ความขมของชีวิตก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ พระพุทธองค์ทรงตรัสไว้เสมอเลยว่า เมื่อเจอสิ่งใดที่หากว่าชีวิตของเราจะต้องมีแรงกระทบมีแรงต้าน และเป็นความขม แต่ความขมนั้นก็มีคุณลักษณะของการที่จะทำให้เรา ได้หายจากโรคโรคในนัยยะของพระพุทธเจ้าก็คือกิเลส เพราะคงไม่มีโรคใดที่จะทำให้คนเป็นทุกข์ได้มากเท่ากับกิเลสในตัวของเราในใจของเรา ดังนั้นเมื่อมีกิจวัตรอะไรที่เรารู้สึกว่า มันเป็นความขมคือต้องต่อต้านต้องต่อสู้นั่งสมาธินานๆสวดมนต์นานๆมีกิจวัตรเสมอต้นเสมอปลายที่ต้องพยายามทำ หรือว่าในที่ทำงานกระทบกระทั่งหรือว่างานมันเกิด คนน้อย กำลังคนน้อยแต่เนื้องานมันมากขึ้น ก็ล้วนแต่เป็นความขมแต่ก็ทำให้เราได้ มีทักษะในการพัฒนาชีวิตที่สูงขึ้นไป แต่ใน ลักษณะว่าถ้าหากว่า ฟ้าทลายโจรเนี่ยถ้าเราฉันเยอะเกินไปก็มีอันตรายต่อ สุขภาพเหมือนกันเขาก็รักษาโรคแต่เขาก็ทำลายด้วย เช่นเดียวกันเลยว่า ถ้าหากว่าเราเจอทุกข์มากๆมันก็ทำให้เราเข้มแข็งขึ้นก็จริงแต่ถ้าเจอมากๆเข้า คนก็มีเพดานจำกัดทนไม่ไหวเหมือนกัน ฉะนั้นก็ดูพอเหมาะสมแล้วกันนะตามความเหมาะสมทนไม่ไหวก็ถอยบ้างหรือว่ายังไหวก็เดินหน้าต่อ ธรรมะเช้านี้ก็จึงให้กำลังใจกับความขมของ ฟ้าทลายโจร ซึ่งเจ็บคอแล้วก็เป็นไข้เนี่ยเดี๋ยวจะเห็นผลทันทันทีเลยนะเพียงแค่ ไม่เกินสักสิบชั่วโมง นะถ้าได้จำวัดถ้าได้พักเดี๋ยวก็อาการดีขึ้น ก็ขอเจริญพรขอบใจทุกท่านที่เป็นกำลังใจให้ทำงานเพื่อพระศาสนาการภาวนาโดยส่วนตัวก็ไม่ทิ้งและงานส่วนรวมก็ต้องประคองสังคมร่วมกันเพื่อประโยชน์สุขของเรา ขอเจริญพร